ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของหน่วยงานทางการศึกษาวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทอง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการรอบที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ดำเนินการตามกรอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง นโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการพัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ วิทยาลัยสนับสนุนให้ครูใช้ระบบการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแบบออนไลน์ระบบ ดี พี เอ การประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โดยใช้ระบบ e-portfolio ระบบแฟ้มสะสมงานอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการนำเสนอ วิทยาลัยสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรม การออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อใช้เป็นเอกสารอ้างอิงและแนบในระบบ ดี พี เอ นโยบายพัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้งโอนย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนาที่ตรงกับความประสงค์ของตนเอง เน้นพิจารณาด้วยความโปร่งใสและไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทองได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาการแต่งตั้งโอนย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษาตามขั้นตอนความโปร่งใสและไม่มีการทุจริตตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หนึ่งจุดสาม นโยบายแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดอ่างทอง เพื่อบริหารจัดการรายได้ในปัจจุบันและอนาคต วิทยาลัยมีระบบการยืมเงินจากรายได้สถานศึกษาเพื่อดำรงชีพระหว่างรอการอนุมัติเงินเดือนหรือติดขัดในการใช้จ่ายวิทยาลัยสนับสนุนให้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนทางการเงินและหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเงินเดือน หนึ่งจุดสี่ นโยบายจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม วิทยาลัยได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อจัดสรรอุปกรณ์การเรียนและปรับปรุงอาคารเรียนห้องเรียนสถานที่ต่างๆให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สอง นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สองจุดหนึ่ง นโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา วิทยาลัยได้จัดหาและสร้างสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ มาใช้กับการบริหารจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน อาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคีในสถานประกอบการที่วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือได้ใช้ระบบห้องเรียน Google Classroom มาช่วยในการติดตามการวัดและประเมินผล การใช้สื่อออนไลน์อื่นๆ เช่น YouTube TikTok หรือระบบข้อสอบออนไลน์ต่างๆ เข้ามามีบทบาทในการเผยแพร่ความรู้ในหลายๆช่องทาง สองจุดสาม นโยบายพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนโค้ชชิ่งและเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม การพัฒนานักเรียนโดยส่งตัวแทนเข้าร่วมโครงการฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพภาวะผู้นำองค์กรนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การส่งเสริมการเรียนรู้เป็นทีมรูปแบบ Coaching Skill สามารถดึงศักยภาพและประสิทธิภาพจากผู้ตามกับผู้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสามารถพัฒนาความสามารถของทีมในการปฏิบัติงานให้ได้ตามเป้าหมายของผู้เรียน โดยใช้ระบบการเรียนการสอนแบบลูกเสือมาประยุกต์ใช้กับระบบการสื่อสารเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาลัยจัดสรรให้มีชั่วโมงโฮมรูมให้ครูที่ปรึกษาเข้าไปแนะแนวหรือติดตามพัฒนาต่างๆของผู้เรียน ให้คำแนะนำการใช้ชีวิตและให้คำปรึกษาต่างๆของผู้เรียน สองจุดสี่ นโยบายการจัดทำระบบวัดผลรองรับมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดตั้งศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน เพื่อมีใบการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานให้กับนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยได้จัดให้มีการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ วี คิว เป็นการทดสอบเพื่อวัดผลและประเมินผลองค์ความรู้ของนักเรียนระดับชั้น ปวช สาม และ ปวส สอง ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษา วิทยาลัยส่งให้นักเรียนเข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา วี เน็ต ด้วยระบบ Digital Testing เป็นประจำทุกปีการศึกษา สองจุดห้า นโยบายการจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือในการจัดการศึกษาทวิศึกษากับโรงเรียนวรดิตวิทยาประสูติจัดการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช เมื่อนักเรียนจบการศึกษาจะได้วุฒิการศึกษาสองใบ คือวุฒิการศึกษาระดับมัธยมตอนปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพ สองจุดหก นโยบายผู้เรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคีในสถานประกอบการ ผู้เรียนส่วนใหญ่ได้ค่าตอบแทนระหว่างการเรียน และหลังจากจบการศึกษาส่วนใหญ่สถานประกอบการรับเข้าทำงาน ต่อในสถานประกอบการที่นักเรียนได้ฝึกงาน วิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ในสถานศึกษา ให้นักเรียนได้ฝึกประกอบอาชีพและสร้างรายได้ระหว่างเรียน วิทยาลัยเปิดโอกาสให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียนในโครงการตลาดน้อยของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียน จากการนำเสนอของวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ฝีมือชน คนสร้างชาติ